ที่หาดใหญ่กลายเป็นเหมือนจุดเช็คอินของน้ำแบบนี้ แต่มันเป็นผลมาจาก 2 อย่างที่มาเจอกันพอดีเป๊ะเลย ปัจจัยข้อแรกนี่สำคัญที่สุดเลยครับ คือตัวเมืองหาดใหญ่เนี่ยดันไปตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นแอ่งกระทะตามธรรมชาติ น้ำจากทุกทิศทุกทางเลย ไม่ว่าจะมาจากภูเขารอบๆ อย่างเขาคอหงส์เนี่ย มันไหลลงมารวมกันตุ๊บที่จุดเดียว ซึ่งเป็นจุดที่ต่ำที่สุดก็คือใจกลางเมืองหาดใหญ่นั่นเองนะครับ แล้วที่หนักไปกว่านั้นก็คือ มันไม่ใช่แค่ฝนที่ตกในตัวเมืองหาดใหญ่เท่านั้นนะ แต่นี่ยังต้องรับมวลน้ำก้อนใหญ่ที่ไหลบ่ามาจากอำเภอข้างเคียงด้วย ทั้งสะเดา น้ำมอม คลองหอยโข่ง โอ้โห คิดดูสิครับว่าปริมาณน้ำมันจะมหาศาลขนาดไหน เราก็ต้องมาดูที่ทางออกของน้ำกันบ้าง ซึ่งเส้นทางระบายน้ำสายหลักของเมืองก็คือคลองอู่ตะเภานี่แหละครับ แต่ปัญหาก็คือเส้นเลือดใหญ่เส้นนี้มันดันตีบตันซะงั้น จากเดิมที่คลองมันคดเคี้ยวตามธรรมชาติ มีพื้นที่ริมตลิ่งกว้างๆไว้คอยซับน้ำ พอเมืองขยายตัวเข้ามา ตึกรามบ้านช่องก็มาเบียดคลอง ทำให้คลองมันกลายเป็นเหมือนคอขวด แถมยังตื้นเขินอีก พอเจอน้ำก้อนใหญ่ๆจากภูเขามาทีเดียว มันก็ไปต่อไม่ไหวนะสิครับ เรียกได้ว่าเราทำลายเกราะป้องกันน้ำท่วมตามธรรมชาติของเราไปเองเลย และปัจจัยสุดท้ายที่เหมือนมาซ้ำเติมสถานการณ์ให้มันหนักขึ้นไปอีกก็คือ Rain Bomb หรือฝนระเบิดบ่อยขึ้น คือมันไม่ใช่แค่ฝนตกหนักธรรมดานะ แต่มันคือการเทน้ำลงมาทีเดียวเป็นปริมาณมหาศาลในเวลาสั้นๆ ต่อให้ระบบระบายน้ำดีแค่ไหน เจอแบบนี้เข้าไปก็จุกเหมือนกันครับ ก็ต้องบอกว่าหลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ๆเนี่ย มันก็มีจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเกิดขึ้นครับ และทางออกที่ว่าก็คือโครงการนี้ครับ คลองระบายน้ำ ร.1 ซึ่งทำหน้าที่เปรียบเสมือนทางด่วนของน้ำเลยครับ คอนเซปต์ง่ายๆเลยนะ คือแทนที่จะให้น้ำก้อนใหญ่ไหลผ่านเมืองเหมือนเมื่อก่อน เราสร้างทางใหม่ให้น้ำไหลอ้อมเมืองไปเลย ตรงไปลงทะเลสาบสงขลา จบ ไม่ต้องเข้ามาป่วนในเมือง อ้าว ถ้ามีโครงการดีๆ แบบนี้แล้ว ทำไมเรายังเห็นข่าวหาดใหญ่น้ำท่วมอยู่ล่ะ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือทางด่วนน้ำเนี่ย มันจัดการกับน้ำจากข้างนอก หรือก็คือน้ำป่าจากภูเขาได้อยู่หมัดเลย แต่มันไม่สามารถไปห้ามฝนที่ตกลงมาข้างในตัวเมืองได้ เพราะฉะนั้นพอฝนเทลงมากลางแอ่งตรงๆ มันก็ต้องมีน้ำขังเป็นธรรมดา รอแค่เวลาให้มันระบายออกไปเท่านั้นเอง มันก็เลยเป็นเหมือนกับคำพูดนี้เลยครับ ปัญหาแก้ได้ แต่รักษาอาจไม่หายขาด นี่คือความเป็นจริงใหม่ที่หาดใหญ่ต้องอยู่กับมันให้ได้ คือการบริหารจัดการความท้าทายทางภูมิศาสตร์ ที่มันจะอยู่กับเมืองนี้ไปตลอด